เนี่ย น่ารัก อันนี้น่ารักเลย ดี ชอบ อันนี้ชอบ ทำไมตัวนี้เหม็นวะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่มิตรรักนักสุ่มค่ะ ไม่ได้สุ่มมานานสองนาน ก็รู้สึกคิดถึงการสุ่มเหมือนกันนะ แรกๆแบบช่วงหนึ่งที่สุ่มเยอะมากก็รู้สึกว่าคนดูจะเบื่อหรือเปล่า แต่พอเราห่างหายไปเองเราก็คิดถึงมันเองนะคะ ครั้งนี้เป็นการสุ่มที่เรียกว่าไงดี คล้ายคลึงว่าจะเคยทำมาก่อน แต่ว่าไม่ได้เคยทำมาก่อนเนี่ยปะเราอะเคยเปิดกล่องสุ่มเสื้อผ้าแฟชั่นมาแล้ว ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราให้โจทย์นะคะ ทีมงานเนี่ยไปหาซื้อมาในงบที่บอกแล้วก็พึมมาเป็นกล่องให้เราใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยอันนี้คือสุ่มจริงๆจากร้านเลยนะคะ เป็น จะเรียกว่ากล่องก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ากล่องได้ไหมก้อนนะคะ ก้อนสุ่มนะคะ ข้างในนี้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นจำนวน 50 ตัวในราคา 3,800 บาทนั่นเอง ซึ่งจริงๆที่ร้านเขาอ่ะก็จะมีแบบให้เลือกได้ เช่น street เซ็กซี่น่ารัก
น่ารักเกาหลี
เสื้อผ้าเกาหลีเซตอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่ามีหลากหลายหมวดหมู่ให้เราได้เลือก ซึ่งตอนแรกเราก็เลือกไปว่าเราอ่ะเป็นคนที่แต่งตัวเราชอบ street แล้วก็ชอบเสื้อผ้าเซตเพราะมันแต่งตัวง่ายดี ก็เลือกไป 2 อันนี้แบบ 50 ตัว แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อที่ร้านมีไม่พอค่ะคละด้วยได้ไหมคะ ก็เลยจัดมาเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นคละทุกอันที่เน้น street กับเน้นเสื้อผ้าเซ็ตซะส่วนใหญ่นะคะ ก็มาลองลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงกับ 3,800 บาท ซึ่งถ้าเราลองตีราคานะ 50 บาทเนี่ยหาร 3,800 เท่าไหร่ ตกตัวละ 76 บาทเองอะทุกคน นั่นคือสิ่งที่ร้านได้กำไรมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะราคาตัวนึงอาจจะแบบ 50 บาทเท่านั้นเว้ย เราจะมาลองดูค่ะว่าในวันนี้มันจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันลืมหรือเปล่า ลืมทำอะไรหรือเปล่า ลืมกดไลค์ให้หรือเปล่า เอาอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการจะไปแบบเสียเงินซื้อของแล้วก็มาสุ่มกันต่อนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ คราวหน้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆ ชอบชิ้นไหนคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ นี่เราต้องตัดแบบระวังด้วยนะ เพราะว่านี่มันเจอเสื้อผ้าแล้วเว้ย อยู่ตรงนี้เลย ต้องตัดแบบระวังนะเดี๋ยวจะโดนเสื้อผ้า เราก็เคยเปิดเสื้อสุ่มอีกอันนึงคือเสื้อกระสอบ อันนั้นเป็นเสื้อมือสอง เป็นเสื้อยืดมือสอง อันนั้นนี่โอ้เรียกว่าแทบจะ original เลยนะ ณตอนนั้นนะ ช่วงแรกๆที่เราทำกล่องสุ่มกัน อันนี้นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดทุกอย่างมาแล้วเรียบร้อย เพราะว่าเราเองก็กลัวเหมือนกัน ตอนนี้ทีมงานทุกคนคือใส่หน้ากากนะคะ มีอีฉันคนเดียวที่ไม่ได้ใส่นะคะ มา เราเอาไงดี เราจะค่อยๆดึงแบบพืชทีละตัวไหมนะคะ จะได้โชว์กันไปทีละตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งครับผม ตัวที่หนึ่งเราได้เสื้อสีขาวก็น่ารักดี ก็เรียกว่าเป็นเสื้อที่ใส่ได้ง่ายๆ ผ้าไม่รู้เรียกว่าผ้าอะไร แต่ก็แอบมีความบางประมาณหนึ่งนะคะ ถ้าใส่เสื้อชั้นในสีเข้มก็คือเห็นแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะตัวที่หนึ่งวางไว้นี้ ตัวที่สองเดี๋ยวเราจะมาลองจัดหมวดหมู่ไหมอย่างนี้เรียกว่าหมวดหมู่อะไรคะอิง
น่าจะเป็นน่ารักปะ
น่ารักเหรอ
น่ารัก
เป็นน่ารัก แล้วก็มีบรรดานี่เขาห่อมาเป็นเซตเดียวกัน เดาว่าลายเดียวกันแน่เลยแต่คนละสีอะไรเงี้ยอ่ะมา thanks girl thanks girl เป็นเสื้อยืดนะคะ เป๊ะไหมคะ ใช่เลยค่ะ 3 ตัวนะครับ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคะ ป้ายไม่เหมือนกัน 2 ตัวนี้ป้ายจีน ตัวนี้อ้าวป้ายภาษาอังกฤษ อ้าวยังไง มันยังไงกันคะคุณ ป้ายไม่เหมือนกันค่ะ เท่ากับว่านี่คือตัวที่ 2 ตัวที่ 3 และตัวที่ 4 แล้วนะ เร็วมากเลยฮัลโหลไป ต่อ เหมือนสีขาวแน่นอนเลยเธอ แต่แค่เปลี่ยนสี 1 2 3งั้นเราแยกกันเลยดีกว่า อ่ะ ตัวที่ 5 ของเรานะคะ ดูซิว่าเราจะได้แบบเสื้อประเภทเดียวกันแล้วคนละสีกี่ตัว ต่อไป อ่ะ อันเนี้ยเนื้อผ้ามันอยู่ใกล้กัน 3 ตัวนี้ก็น่าจะแบบเดียวกัน ตัวนี้ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ดูเป็นฉันได้อยู่ มีความ crop หน่อยๆหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ยาวมาก แล้วก็สีนี้เป็นสีเขียวที่ดีนะคะ ตัวนี้ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 เอ้ยอันนี้ก็น่ารักว่ะ ตัวที่ 8 สีม่วง ม่วงนี้กำลังฮิตนะ ทุกคนใส่เสื้อสีม่วงประมาณนี้กันหมดเลย ต่อไปตัวที่ 9 ค่ะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่สไตล์ฉันเลย อันนี้ต้องเป็นแบบสไตล์น่ารักแน่เลยอะสไตล์แบบหวานๆ นี่สไตล์อิง นี่ อันนี้ไม่ค่อยใช่เราเท่าไหร่นะคะ อ่ะ อันนี้น่าจะ street ได้บ้าง ตัวที่ 10 ของเราครับน้องคนนี้อ๋อน้องคือเสื้อยืดธรรมดาเลยไม่มีอะไร น้องคือเสื้อยืดธรรมดา ไม่มีอะไรเลย น้องมาอีกแล้วค่ะ น้องมาตามหลอกหลอน แบบเดียวกับตัวแรกแต่ว่าคนละสี นี่พามพามเฮ้ยแบบเดียวกันไหมไม่ว่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนคล้ายแต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้คล้ายๆชุดคอนเซ็ปต์เพลงกล่องสุ่มเลยอะแต่แค่ลายมันไม่ใช่ เออ แล้วก็เป็นเสื้อ crop ตัวนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบสีเท่าไหร่ แต่เสน่ห์ของการสุ่มคืออะไรคือมักจะได้อย่างที่ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือการลุ้นนี่แหละว่าจะตรงใจมากน้อยขนาดไหนนั่นแหละคือเสน่ห์ของการสุ่มนะคะ ต่อไปน้องสีม่วงคนนี้อุ้ยนี่น่ารัก น้องคนนี้เป็นเปิดลาย อันนี้คือเข้ามาแต่ท่อนบนเหรออิง ไม่มีท่อนล่างเลย
อยู่ลึกๆป่ะ
น้องคนนี้ เอ้ยอันนี้ดูเท่ อันนี้เท่อยู่ ลายอะไรไม่รู้แต่ว่าดูแบบดูมีอะไรไป อ่ะพูดถึงท่อนล่างท่อนล่างก็มา อ๋อ อันนี้มันเป็นเซตกับอันนี้ น้องนั่งคนนี้ใส่กับน้องกางเกงคนนี้ นี่ น้องเป็นชุดเซตก็ได้นะ คือเราชอบชุดเซตอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากแบบเสื้อกับกางเกงไม่ต้อง match กันอะแบบมัน match มาให้แล้วอะก็จะแบบง่ายนะคะ อ่ะ อย่างนี้มันจะนับเป็น2ตัวหรือมันจะนับเป็น1ตัววะ มันควรจะนับเป็น1เนาะ เฮ้ยอันนี้น่ากลัวมากเลยแก เขามัดหนังยางมานี่คือ อ๋อโอเค นึกว่าจะมาเป็นแบบ ปึกใหญ่ๆ โอเค เขามาเป็นเซตตกใจ อันนี้คืออย่างนี้ เสื้อที่ข้างหนึ่งมีแขนแล้วข้างหนึ่งไม่มีแขนอะกับกางเกงขาสั้นที่คล้ายตัวสีดำเมื่อกี้เป๊ะๆ เอ๊ะ เดาว่าแบบเดียวกันแน่ๆเลยแต่แค่กางเกงคนละสี เท่ากับว่าฉันก็ได้เสื้อซ้ำนะสิ ใช่เลย แล้วฉันจะเอามีเสื้อซ้ำไปทำไม2ตัวกับกางเกง ต่อไป อุ้ยอันนี้น่ารักว่ะ เป็นสีม่วงที่เหลือบๆกับชมพูนิดนึง น่ารักดีนะ ตัวนี้ แล้วร้านก็แกล้งเราอีกแล้วค่ะ ด้วยเสื้อสไตล์นี้แล้วกางเกงคือเหมือนกันหรือเปล่าไม่แกงไม่แกงโอเค ร้านก็มีการอ่ะสลับเอาแบบขายาวมา match กับเสื้อตัวนี้บ้าง แม้จะเป็นลายเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละสี แล้วก็เป็นคนละสไตล์นี่เหมาะกับการไปทะเลเหมือนกันนะตัวเนี้ย อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้น่ารักอยู่นะ ไปค่ะ ไปต่อ
เหมือนเราขายเสื้อผ้าอยู่นะ
เออเหมือนเรากำลังไลฟ์ขายเสื้อผ้าเลยอะแต่ชีวิตนี้ยังไม่เคยไลฟ์ขายเสื้อผ้าเลยอยากลองมากทุกคน ทุกคนอยากดูอยากซื้อไหมคะ อยากลองเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ค่อยรู้ระบบไงว่าแบบเขาทำยังไงมันต้องมีทีมงานที่คอยจดว่าคนนี้แบบคนนี้ CF มาแล้วเราจะต้องยังไงต่อ แล้วเราก็จะพูดชื่อคนนั้นแล้วก็บอกคนนั้นว่าให้แคปหน้าจอที่ตัวเองไอ้นี่มานะคะ แล้วก็ทักมานะคะใช่ไหมโหบางมาก เห็นหน้าฉันไหม สวัสดีค่ะส้มมารีเองค่ะ บางจ่อยมากตัวนี้ แต่ลายน่ารักนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะแกะตรงนี้ให้ดูนะคะว่ายังเหลืออะไรบ้าง ตอนนี้มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เอาล่ะ นี่คืออะไรอ่ะอุ้ยนี่น่ารักจังเลย แต่น้องคนนี้เว้ามาด้านข้างเยอะไปปะวะไม่เยอะหรอ แล้วก็มัดเอวโอ้ยน่ารักอันนี้ น่ารักแต่คงไม่ได้ใส่แน่เลยอะไปทะเลจะได้ใส่ แต่ในวันปกติเราไม่ได้แต่งตัวแบบนี้เท่าไหร่นะคะสองตัวสีนี้น่ารักจริงโอเคอันนี้ผ่านค่ะน่ารัก อันนี้คือตอนนี้รู้สึกว่าตัวนี้ต้องมีเซตอะรู้สึกว่ามันไม่น่ามาเดี่ยวๆเว้ยตัวเนี้ย นี่นางเป็นเกาะอก แล้วนางเป็นเสื้อคลุม เออ แล้วก็ใส่กันนี้ก็คือก็สีก็ได้อยู่นะ เนี่ย อ่ะ ก็ได้อยู่ ต่อไปเป็นพวกบรรดาที่อยู่ในถุง เอ้ย อันนี้น่าจะ street ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยตรง street น่าตื่นเต้นอยู่เด้อ เออ ข้างล่างนี้เป็น street แล้วว่าแก จัดไป เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวที่อยู่ใกล้เรา อันนี้ซ้ำน้องคนนี้ค่ะ น้องเป็นเสื้อยืด น้องเป็นเสื้อยืดอันเดียวกับไอ้น้องสีเนื้อเนื้อเหลืองๆนี้นะคะ อันเดียวกันเลย นอนด้วยกันนะคะ ต่อไป ยี่ห้อเดียวกันอีกแล้วอ่ะ มิซูมี่อะไรเนี่ย เอ้ย แต่นี้เป็นไซส์ M คือเราก็บอกไซส์เขานะ แต่เขาเอาไซส์ M มาให้ว่ะ ไซส์ M ใส่ไม่ได้แน่เลยอ่ะ ได้กางเกงมาค่ะ เฮ้ย แต่ก็ดูเล็กอยู่นะ แต่ก็ได้อยู่มั้ง เอวเล็กอยู่ น่ารักดีกางเกง แต่ต้องลองดูว่าไซส์ใส่ได้ไหม ต่อไป ยังไปไม่ถึง street นะคะทุกคน เราต้องอดใจรอนิดนึง เหมือนเป็นการลุ้นว่าตัวเองจะได้แต่งตัวแบบไหนอ่ะ อันนี้เป็นประเภทเดียวคล้ายๆกับอันแรก เหมือนกันเลยยกเว้นคอเสื้อที่ไม่เหมือนแล้วก็กระดุม อันนี้น่าจะคล้ายๆกับน้องม่วง อันไหนคือเซ็กซี่วะแกเหลือนี้คือเซ็กซี่แล้วเกาะอกเมื่อกี้ไงเกาะอกเมื่อกี้เป็นเซ็กซี่ อันนี้กับอันนี้เหมือนกันหรือเปล่า ไม่เหมือนว่ะนี่แขนยาว มิซูมี่นี่มาบ่อยจังเลยอะเอาค่ะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือกระโปรงว่ะ อุ้ยนี่น่ารักนะเนี่ย แม้กระทั่งว่าเราจะไม่ค่อยได้ใส่กระโปรงเรายังรู้สึกว่ามันน่ารักเลยอะเฮ้ยนี่น่ารักมาก แต่งตัวแบบเกาหลี ต่อไปค่ะ this one is a เสื้อเชิ้ตที่ผ้าแข็งมากนะคะ แข็งเป๊กไปสมัครงาน ไม่ได้ใส่แน่เลยตัวเนี้ย 100%เลยว่าไม่ได้ใส่ ต่อไป อ่ะ น้องไปทะเลแล้วหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ก็น่ารักดี แต่ไม่ได้ใส่ในชีวิตประจำวัน มาถึง street แล้ว เอ๊ะตรงอันนี้เหมือนกันเลย แต่ว่าต่างกันที่คอเสื้อค่ะ เฮ้ยแต่อันนี้มีกางเกงด้วย ดูซิ streetwear เสื้อ ซึ่งก็น่ารักนะ เขียนว่าอะไรวะเฮ้ย Bubble Bubble Moon ว่ะ เหมือนเพลงเราเลย
A perfect little
โอ้ยแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นอุ้ยนี่น่ารักเลยนี่เขียนว่า Moon อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอันเนี้ยอันนี้ใส่อันนี้ชอบต่อไปน้องคนนี้เขียนเหมือนกันเลย Bubble Moon เนี่ยแบ่งกันใส่อิงคนละตัวเนี่ยเออน่ารักอันนี้น่ารักเลยดีชอบอันนี้ชอบต่อไป อันนี้มีความจะเป็น Adidas แต่ว่าไม่ใช่มาแค่ original นะไม่มีคำว่า Adidas มีแต่ original แต่ว่าไม่มีชื่อยี่ห้อนะคะอันนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วเพราะถ้าอยู่ดีปั๊ม Adidas มาก็เท่ากับว่าเป็นของก๊อฟไงแต่ถ้าไม่มีปั๊มตรามาก็แปลว่าไม่ใช่ ต่อไปน้องคนนี้ Bright Girl อ่ะอุ้ยอย่างนี้ใครเป็นแบบแฟนคลับ Bright อ่ะแล้วแบบว่าโอ๊ยใส่ก็จะแบบถ้ามี apostrophe s ก็จะแบบว่าผู้หญิงของ Bright อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็กลายเป็นสาวผู้ร่าเริงสว่างไสวแทนละกันเฮ้ยอันนี้มาเป็นเซตค่ะนี่มาเป็นเซตค่ะ เอ้ยน่ารักเป็นเสื้อฮูดอ๋อแต่เสียดายมันเป็นแขนสั้นนะต่อไปเหมือนกันเลย Bright Girl แต่เป็นสีดำนะคะก็โอเคแต่สีชมพูดูน่ารักกว่าว่ะ โอ้ยทำไมตัวนี้เหม็นวะ ตัวนี้เหม็นว่ะ ตัวนี้กลิ่นไม่แรงเท่าตัวนี้กลิ่นแรงอะทำไมวะการสกรีนสีดำมันหมึกมันเหม็นกว่าเหรอตอนนี้สีอันนี้สกรีนไม่ค่อยดีด้วยว่ะอันนี้ยังโอเคอันนี้เหม็นมากเลยอะต่อไป น้องคนนี้คือเขียนว่าอะไรวะ Memories of Love Memory of you and me อันนี้มาแค่เสื้อเฉยๆแขนมันงงๆเหมือนกันเนาะเพราะมันเป็นเสื้อฮู้ดแล้วมันเป็นแขนสั้นแล้วว่ามันงงอะต่อไป เอ้ยอันนี้เนื้อผ้าดีกางเกงวอร์ม อันนี้ดีนะ แต่กลิ่นยังไม่ได้เลยกลิ่นต้องพัฒนากลิ่นต้องไปซักก่อนใส่เลยไม่ได้เป็นเหมือนผ้าล่มอะผ้ากันลมอะกันลมก็คือหมายถึงว่าถ้าเอาไปวิ่งก็คือเหงื่อก็อยู่ข้างในไม่ออกมาเอ้ยเธอฉันเจอ Bright Girl อีกแล้วอะ ตัวที่3ฮัลโหล ตัวที่3ค่ะเซตที่3 Bright Girl ต่อไปเสื้อเหมือนออกกำลังกายไม่ใช่เสื้อออกกำลังกายเสื้อแบบเสื้อกันหนาวอะ เขียนว่าอะไรวะเนี่ยเซนดี้ไม่รู้ไปว่าอะไรเหมือนกันต่อไป น้องดอกเดซี่กับกางเกงเหรอ งง อ๋อมีอันนี้ด้วยข้างในด้วยว่ะอันนี้ไว้ข้างในแล้วก็อันนี้คลุมข้างนอกแต่ละอันก็จะมีน้องคนนี้นะคะเหมือนชุดเด็กจริงต่อไปค่ะมิสซูมี่มาอีกแล้ว เสื้อยืดโอ้โห เสื้อยืดอะไรเอ่ยภาพเหมือนเป็นภาพโฆษณาสักที่หนึ่งนะคะตอนแรกก็คิดว่าโค้กแต่ว่าไม่ใช่วะนี่เขียนว่า I found อะไรวะเนี่ยงงว่ะแต่ก็น่ารักดีใส่แบบใส่เล่นกับกางเกงยีนได้ต่อไป อ่ะประมาณนี้เป็นแบบไหมพรมไหมพรมหน่อยอันนี้ก็สีน่ารักแต่กางเกงขาวตัวนี้ก็ได้น่ารักดีจะหมดแล้วเหลืออีกกี่ตัวนับสิ ตอนนี้ที่เราเหลือนะคะเราเหลือ1 2 3 4 5 6 ตัวเท่านั้นค่ะจะหมดแล้วอันนี้ดูเหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆคาร์ดิแกนหน่อยๆโอเคเป็นกระดุมจริงนะครับอันนี้ก็น่ารักดีต่อไปอันนี้เสื้อที่คล้ายๆชุดคอนเซปต์เพลงกล่องสุ่มเหมือนกันแต่คนละสีอีกแล้วครับท่าน นี่นะครับ แล้วก็เสื้อ plain ๆไม่มีลาย อันนี้เสื้อ crop อย่างเงี้ยได้ใส่อยู่ ต่อไปอุ้ยตัวนี้ใหญ่มาก ใช่ ตัวนี้โคร่งมาก คือถ้าก้มก็คือแบบไฮเหลืออีก2ตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเซตว่ะ ไป อุ๊ย น้องเป็นเซตนั่นแหละ เซตเหมือนผ้าเด็กอะเสื้อผ้าเด็ก กางเกง แต่นี้ใส่อยู่บ้านนะน่ารักนะ เกงขาสั้นอันนี้ก็น่ารักนะ ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นแค่กางเกงอย่างเดียว มิซูมี่กางเกง ตัวนี้ก็โอเคนะ แต่ก็แอบบางนิดนึง ใส่กางเกงในก็เห็น
เกงในสีแดง
ใส่กางเกงในสีแดง ใส่ไปข้างนอกเลยแล้วกัน จะได้เป็นซูเปอร์แมนนะคะ อ้าว ครบแล้วค่ะ เสื้อผ้าสุ่มนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นแบบสุ่มสุ่มสุ่มเหมือนรู้สึกเหมือนกำลังโดนคนอื่นจับแต่งตัวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจริงๆมันก็มีเสื้อผ้าที่เราจับแล้วเรารู้สึกชอบหลายตัวเลยนะ มีแค่ไม่กี่ตัวที่เรารู้สึกว่าเราว่าประมาณสัก10ตัวที่เรารู้สึกว่าเราไม่ใส่ แต่ว่าที่เหลือเราใส่ได้หมดทุกอันเลย ไม่ได้แตกต่างจากสไตล์เรามากนัก ซึ่งถือว่าโอเคสำหรับเรานะ ถ้านับแบบตัวละ76 บาทเองมันถูกมากถูกจริงๆ แต่แค่นั่นแหละอย่างที่บอกเสน่ห์ของกล่องสุ่มคือเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะถูกใจเรามากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าที่เราเลือกมาแล้วว่าเราชอบอ่ะอาจจะดีกว่า แต่แบบนี้มันได้ความสนุกเวลาเปิดเท่านั้นเองนะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคราวหน้าอยากจะดูกล่องสุ่มประเภทแบบประมาณไหนอีกก็บอกกันแล้วกันนะคะ ตอนนี้แม่บ้านไล่เราแล้วนะคะ แม่บ้านดูดฝุ่นไล่เราแล้วนะคะ โอเคเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะบ๊ายบาย